สวัสดีค่ะพบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง FordBySuptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะรถที่กำลังจะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ Ranger DBL XLS 6 Auto ค่ะ สีนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวนี้แตงพาชมนะคะว่าลูกค้านะคะเลือกชุดแต่งแบบไหนนะคะ แล้วก็จะสวยแค่ไหนค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปค่ะเดี๋ยวแตงแจกโปรพิเศษแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้าค่ะ Raptor นะคะ FORD นะคะ ทรงนี้ก็ยังฮิตตลอดกาลอยู่นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวอักษร Ford เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถเลือกสีได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดำล้วนนะคะ จะเป็นดำตัดแดงแบบนี้ค่ะดำตัดขาวก็มีนะคะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ LED ตรงนี้นะคะ จะมี 3 จุดด้วยกันเลยนะคะ จะเป็นไฟสีส้มนะคะ หรือว่าไฟสีขาวเลือกได้เช่นกันนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนของครอบไฟหน้าแน่นอนค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถให้ดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ สลักโลโก้ Ranger ด้วยค่ะ ต่อมานะคะชุดกันชนหน้านะคะ ตัวนี้เรียกว่าแปลงหน้า Raptor นะคะแน่นอนค่ะ กระจังหน้าเป็น Raptor แล้วนะคะ ตัวชุดหน้านะคะก็จะดีไซน์เป็นชุดแปลงหน้า Raptor ไปเลยนะคะ รวมถึงตรงคิ้วซุ้มล้อตรงนี้ด้วยนะคะ ได้ทรงแบบ Raptor เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเหมือนไหมคะ ตัวชิ้นงานนะจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยางกันน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องยิงซิลิโคนเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ต่อมากันเลยนะคะที่ล้อแม็กแล้วก็ยางค่ะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กนะคะ Oasis นะคะ ตัวลายนะคะก็จะเป็นลายตัดแดงแบบนี้นะคะ แดงแบบเงาๆนะคะ เล่นแสงสวยสุดๆเลยนะคะ ลายล้อนะคะก็มีหลายลายให้เลือกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นสีตัดแดงแบบนี้นะคะ หรือว่าสีดำล้วนนะคะดำด้านล้วนดำเงาล้วนมีนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยค่ะก็จะเป็นของ Monster นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฮิตเช่นกันค่ะ หน้ายางเขานะคะก็จะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ก็จะกำลังดีพอดีกับตัวรถนะสวยงามมากนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ตัวราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะนี่ค่ะทำให้รถดูดุนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็แต่งก็ติดกันสาดข้างให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะที่โดดเด่นเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวสติกเกอร์ค่ะทำให้รถนะคะดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อย่างคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นลายเสือนะคะสวยมากๆเลยค่ะ ออกแนวแบบกึ่ง3มิตินิดนึงเนาะนะคะจะเป็นลายสาดโทนสีแดงนะคะ มีใยแมงมุมด้วยนี่ค่ะ ก็คือลายสติกเกอร์นะคะก็มีหลายลายให้เลือกมากๆเลยค่ะ เกือบ100แบบเลยนะคะ ลูกค้าทักมาสอบถามได้นะคะ ส่งไลน์มาให้เลือกได้เลยค่ะ เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เบ้ามือจับประตูค่ะกันรอยขีดข่วนของเล็บแล้วก็เครื่องประดับที่เราใส่นะคะมีสลักโลโก้ Ranger ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะตัว roll bar เหล็กนะคะ ตรงนี้เป็นของ Outlander GT นะคะ นี่ค่ะดีไซน์เขาก็จะเป็นแบบดุดันออฟโรดแบบนี้นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาที่ด้านหลังกันเลยแบบเต็มๆนะคะ ตัวครอบไฟท้ายมาด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้เข้ารูปสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามร่องของไฟเขาเลยนะคะ แล้วก็ตัวครอบฝาท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฮิตเช่นกันค่ะคุณลูกค้าชอบติดกันเนอะนี่ค่ะ จะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูออกไหมเอ่ย เรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ แล้วก็เช่นกันกับเหมือนกระจังหน้าด้านหน้าเลยค่ะ ก็คือตรงนี้เลือกสีได้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะอะคริลิก Ranger นะคะ นี่ค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ให้คำว่า Ranger เนี่ยนูนขึ้นมานะคะ ปกติจะแบบบุ๋มลงไปนะคะ กับตัวรถนะคะ อันนี้ก็เลือกสีได้เช่นกันค่ะ ลูกค้าก็จะคุมโทนเป็นสีดำตัดแดงเกือบทั้งคันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ Outlander เช่นกันนะคะ ยี่ห้อเดียวกันกับตัว roll bar เลยนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็มีห่วงแดงมาให้พร้อม1คู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า XLS คันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหากระบะ4ประตูใช้งานอยู่นะคะ แต่แนะนำเป็น Ford เลยนะคะ เพราะว่าออปชันนะคะครบคันนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งติดชุดแต่งนะคะ ยิ่งเสริมความหล่อเข้าไปอีกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่มีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งค่ะ เป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ย 0% นาน 60 งวดนะคะ 5 ปีกันเลยนะคะ เพิ่งออกมาล่าสุดเลยค่ะ หรือคุณลูกค้าท่านใดซื้อสดนะคะจัดส่วนลดไปเลยค่ะที่ 100,000 บาทถ้วนเต็มๆเลยนะคะ ราคารถนะคะอยู่เพียงแค่ 889,000 บาทเท่านั้น แล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกเลยค่ะถ้าลูกค้าท่านใดกำลังสนใจนะแล้วก็ลังเลอยู่นะคะ ทักมาหาแตงได้เลยค่ะที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ 0835440099 เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ยังไงทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะยังไม่ได้กดติดตามแตงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะแตงจะพาชมรถรุ่นไหนแล้วก็โปรอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามกันไว้นะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย